อารมณ์เป็นความรู้สึกนึกคิดหรือจิตใจที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงเวลาตามสถานการณ์ต่างๆซึ่งถูกกระตุ้นทำให้แสดงออกถึงอารมณ์ต่างๆอารมณ์เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของมนุษย์เมื่อได้รับการกระตุ้นก็จะแสดงความรู้สึกหรือแสดงออกถึงอารมณ์ในลักษณะต่างๆ 1. อารมณ์แห่งความสุขเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากความพึงพอใจจากการที่เราสามารถทำอะไรให้ประสบความสำเร็จหรือเราได้รับผลลัพธ์จากสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราคาดหวังตามที่เราคาดหวังไว้เป็นการแสดงออกถึงความสนุกสนานร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นมิตรกับทุกคน 2. อารมณ์แห่งความกลัวหรืออารมณ์แห่งความทุกข์เป็นอารมณ์ที่แสดงออกถึงความรู้สึกไม่มั่นใจหวาดระแวงไม่กล้าในการตัดสินใจหรืออารมณ์ที่ไม่พอใจจากการที่ไม่ได้รับสิ่งที่ตนต้องการหรือผลของการกระทำไม่เป็นไปตามที่ตนเองคาดหวังก็จะทำให้เกิดทั้งความกลัวและก็ความทุกข์ระลึกไว้เสมอว่าหากเราต้องการประสบความสำเร็จเราก็ต้องผ่านความกลัวนั้นไปให้ได้ 3. อารมณ์แห่งความโกรธความโกรธเป็นอารมณ์โมโหเป็นอารมณ์ที่ไม่พอใจเมื่อไม่ได้รับการตอบสนองในสิ่งที่ตนต้องการหรือทำอะไรไม่ได้ดั่งใจอารมณ์แห่งความโกรธเป็นอารมณ์ที่มีพลังในการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมซึ่งหากมีอารมณ์ที่รุนแรงก็จะส่งผลในการทำลายทั้งตัวเองผู้อื่นตลอดจนทรัพย์สินต่างๆได้นี่คืออารมณ์3ลักษณะซึ่งใครต้องการอารมณ์แบบไหนอยากเป็นคนเช่นไรก็ต้องขึ้นอยู่กับความคิดและการกระทำตลอดจนการควบคุมจิตใจของเราเองหากเราสามารถควบคุมให้เรามีสติเราก็จะมีความสุขเราก็สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อารมณ์เป็นพลังทั้งทางบวกและทางลบหากเราต้องการประสบความสำเร็จหรือเรามีเป้าหมายที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อเราทำไปแล้วมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายแน่นอนอารมณ์แห่งความทุกข์อารมณ์แห่งความกลัวอารมณ์แห่งความโกรธก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่เราจะเลือกแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิดวิธีการควบคุมเมื่อเราไปสู่เป้าหมายไม่ได้หรือเราได้รับสิ่งที่เราต้องการไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเราก็ต้องคิดบวกยอมรับในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นถือว่านั่นคือบทเรียนคือประสบการณ์และเริ่มต้นใหม่มันก็จะทำให้เรามีอารมณ์แห่งความสุขได้อารมณ์เป็นต้นเหตุของความขัดแย้งอารมณ์เป็นต้นเหตุของความสุขอารมณ์เป็นต้นเหตุของความผูกพันหากเราสามารถเลือกควบคุมบังคับอารมณ์ของเราได้ก็จะทำให้ชีวิตเรามีสุขมากยิ่งขึ้น ชีวิตมีสุขชีวิตคิดบวก